ป๊าด ปานชายทะเลแท้พี่น้อง ตื่นมื้อเช้ามาย่างแถวเนี้ย ปานย่างชายทะเล ซุมเจ้าว่าอยู่ใดแน่พี่น้อง นี่คือชายหาดนางกวัก ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลยหั้นแนวนี่นะ มาย่างเล่น พามาย่างเล่นยามมื้อเช้าพุ้นนะ กว้างใหญ่ไพศาลปานลานมัน อีพ่ออีแม่ข้อยเอ๋ย เดิ่นบักใหญ่กว่าหาดนางกวักนี่นะ ยามมื้อแลงเด็กน้อยก็ลงไปเล่นน้ำนี่นะ ยามมื้อเช้าก็มาย่างชมวิว เนี่ย เห็นบ่ น้ำนะ น้ำบางหม่องก็สิตื้นๆ น้ำโขงเลยพี่น้อง น้ำโขงนี่นะ อย่าเข้าใจว่าเป็นห้วยเล็กห้วยน้อย อันนี้แม่น้ำนานาชาติเลยนะ ยามแล้งน้ำมันจะแห้งไง บางจุดน้ำจะแห้งขอดเนี่ย ย่างริมนี่ปานย่างชายหาดบ่พี่น้อง ฝั่งหนึ่งก็เป็นน้ำทะเล ฝั่งหนึ่งก็เป็นหาดนี่นะ บรรยากาศไม่ต่างกันเลยนะ ถึงเราไม่มีทะเล แต่เราก็มีชายหาดนางกวักที่ตำบลปากชม อำเภอปากชม จังหวัดเลยหั้นแนวนี่นะ วิวหลักร้อย วิวหลักล้าน <laughs> เงินเดินทางหลักร้อยพี่น้อง บ่หาแต่ไปไกลนี่นะ สวยงามพระราม 8 ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้น งามเก่งพุ้นนะ แนมไปทางซ้ายก็งาม แนมไปทางขวาก็งาม ทิศใต้ก็งาม ทิศเหนือก็งาม มองไปฝั่งตรงข้าม เห็นฮอดต่างประเทศ เห็นฮอด สปป. ลาว <laughs> สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ๋ย นี่ละ ยามมื้อบ่ายๆ มา เด็กน้อยก็ลงเล่นน้ำนี่ละ แก้ฮ้อนเนาะ ยามฮ้อนนะ ยามฮ้อนก็ฮ้อนฮ้อน แต่ลงเล่นน้ำก็ม่วนซื่นดี เก่งก็เด็กน้อยแตกแซวแซว โอ้ย เห็นบ่ขยะขาวแพร่ๆ นั่นนะ อย่าพากันถิ่มขยะเด้อ ผู้ใดลงไปเล่นนะ รักษาความสะอาดซอยกัน คันสกปรกแล้วบ่มีผู้ใดอยากไปเล่นเด้ ฉะนั้นแล้วใครลงไปเล่น เอาขยะลงไป เก็บขยะขึ้นมาด้วย ข้อยพยายามถ่ายรูปขยะ <laughs> ก็ยังเห็นขยะเนี่ยอยู่หลังพญาอนันตรนาคาธิบดีที่อำเภอปากชม ว่างๆ แล้วไปเล่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สงกรานต์นี้ ถ้าประเทศจีนบ่ปล่อยน้ำลงมา เฮาสิได้เล่นม่วนซื่น <laughs> ถ้าประเทศลาวบ่ปล่อยน้ำลงมา เฮาสิได้เล่นน้ำม่วนซื่น <laughs> ไปเล่นหาดนางกวักนำกันเด้อพี่น้องเด้อ